อันละสิบห้าอันละห้าบาทที่สองอันสิบบาทนะขอบคุณครับ มีเป๊ปซี่ข้างหลังเปล่า
เอาอะไรดีคะ
อ๋อใส่ข้างหลังแล้ว
แก้วกลางค่ะเพิ่มแยกวิปแก้วหนึ่งแล้วก็ไข่มุกด้วย
ค่ะ ได้ ได้ค่ะไข่มุกใส่ไปในนมชมพูเลยนะคะ
ใส่แก้วเดียวนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป๊ปซี่ยีราฟค่ะ
โอเค
เป๊ปซี่ยีราฟนะคะได้เลยขอเป๊ปซี่ยีราฟหนึ่ง
แปดสิบ เก้าสิบ ครับ ได้แป๊บนึงนะ โอเค อ่าของคุณรออันนี้ลูก
หกสิบบาทหนึ่งน้องผู้หญิงด้านหน้า
คือยังไงนะลูก แก้วอ๋อเดี๋ยวลูกเกือบ
ตะลินให้เจยี่สิบพอ
ผมแดงหรือเปล่า
ชาเย็นชาเย็นสั่งชาเย็น ยี่สิบจ้า
ไม่ใส่กระดองขอบลูก
เอาหมด
ตอนนี้จะใส่บอล
เอาหมด
ห้าบาทครับ เอาละครับ ค่าใส่ถุงให้มา
เอาเมนูอะไรดีคะ นมชมพูได้เลยค่ะไข่มุกวิปครีมเพิ่มด้วยไหมคะ เปลี่ยนได้จ้าของพี่คะสแกนด้านนี้ได้ค่ะนี่นะคะ
ลูกเปลี่ยนอะไรไปจากอะไรนะลูก โอ้ได้ได้ได้
นะคะ
ที่ไม่มีน้ำตาลสิบบาทนะ ครับ
ของบล็อกโคกยี่สิบก่อน รอสักครู่นะคะ
น้ำอะไรดี
สิบห้าน้ำอะไรดีคะ
โอ้เจ๊แปน
เสื้อสีชมพูโอ้เดินโอเคเลย
สิบบาท
ได้เลยค่ะ
วิปปิ้งครีมเท่าไหร่ลูก
มีสิบกับยี่สิบครับ
สิบบาทนะ ครับพูดนะลูก